อ่ะทีนี้ไปจากลิเวอร์พูลเรา move on ไปบ้าง อันนี้เป็นเรื่องของกาเซมิโร่ที่ก็คุยกันอย่างต่อเนื่องนะว่า
ครับ
คือเชื่อว่าแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคนอยากให้กาเซมิโร่อยู่ เพราะว่า
อืม
ด้วยประสบการณ์ด้วยความสำคัญกับทีมใช่
เหมือนเป็นพี่ใหญ่
ใช่
ในห้องแต่งตัวนะครับ
แต่ประเด็นคือค่าเหนื่อยเนี่ยกับอายุเนี่ย
อืม
คือถ้าจะต่อสัญญาแล้วค่าเหนื่อยยังเป็น สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน อยู่
มันไม่ได้
คือ
มันเป็นนโยบายใหม่ของสโมสรด้วยนะ
ต่อให้ลดครึ่ง ต่อให้ลดครึ่งนึงยังแพงเลยอะ
อ่า
ถูกไหมครึ่งนึงก็เกือบสองแสนอะ
ผมว่าน่าจะไม่เกิน สองแสนอะเหมือนตอนนั้นที่ต่อ เด เค อาร์ ไง ต่อ เด เคอาร์
เออ
ก็ลดครึ่งหนึ่งอะ
อืม
ครึ่งกว่า เพราะว่าตอนนั้น เด เค อาร์ สามแสนกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลดลงมาแบบ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ในแผนการของเทนฮากนะครับ
อืมสุดท้ายก็ไปนะคะแต่อันนี้เนี่ยเอ่อเรื่องของอนาคตของกาเซมิโร่ก็ยังคงไม่แน่นอนนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าค่าเหนื่อยแพง
ใช่ ครับ
สโมสรนะถามว่าอยากให้อยู่ไหม ก็คงอยากให้อยู่อยู่แล้วแหละ ด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรหลายๆอย่าง
อืม
แต่ทีนี้เนี่ย เมื่อเอ่อไปคุย อันนี้ทางสื่อของบราซิลรายงานนะ ที เอ็น ที Sport บราซิลเขาบอกว่าพอสโมสรเหมือนทักไปว่า เอ้ย ลดค่าเหนื่อยได้ไหม
อ่า
นักเตะยืนยันค่ะว่าไม่ยอมลดค่าเหนื่อย หากสโมสรต้องการต่อสัญญาใหม่
เพราะว่า เพราะว่าเขายังเหลือออปชั่นขยายอีกหนึ่งปีไง
ใช่
ขยายอีกหนึ่งปีเขาก็ได้รับค่าเหนื่อยเท่าเดิมทำไมเขาต้องไปรีบต่อเพื่อลดเพื่อลดค่าเหนื่อยตัวเองด้วย
เท่าเดิมไง ถูก แล้วสมมุติสามสิบสาม เกิดขยายไปอีกหนึ่งปี ตัวเขาเองก็อาจจะคิดว่า อ่ะ ก็อาจจะถึงเวลาที่จะต้อง
อ่า
ไปลีกที่เข้มข้นน้อยกว่านี้แล้วหรือเปล่า หรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไปอเมริกาใกล้บ้านหน่อยอ่าไปซาอุนะครับ
ใช่
ไปทิ้งทวนสักหน่อยนะครับ
อืม เอาไปเก็บเงินสักหน่อย
ก้อนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าไปซาอุจริงเนี่ยได้ไม่ต่ำกว่าที่รับกับแมนยูอยู่แล้ว
อืม แล้วอย่างงี้สมมติเกิดไม่ยอมลดแล้วใช้ออปชั่นบวกหนึ่ง
ก็ก็ได้ค่าเหนื่อยเท่าเดิมไหม
โอ้โห
ได้ค่าเหนื่อยเท่าเดิมนะมันก็ต้องรอดูเพราะว่านโยบายของยูไนเต็ดคือถ้าถ้าซื้อซื้อกองกลางที่เป็นเป้าหมายมาได้
แรงมาก อืม
ในตำแหน่งของเขาเนี่ย มันก็ต้องรอดูว่าว่าได้ตามที่ต้องการไหมอ่ะอย่างที่เป็นข่าวตอนนี้ก็อ่าเอเลียสเอเดอร์สันอ่าคาร์ลอสบาเลบ้านะครับในในตำแหน่งนี้นะ
อืม อืม
นะครับแล้วก็เป็นกองกลางตัวรับสมัยใหม่ที่เชื่อมเกมได้ที่เล่นร่วมได้อย่างเงี้ยคือถ้าแมนยูสามารถจัดมาได้สักหนึ่งตัวอ่ะกาเซมิโร่ก็อาจจะอาจจะไม่ได้ต้องมีความสำคัญกับทีมขนาดนั้นแล้ว
อืม อืมอืม
อ่าแต่ว่าเกิดว่ายังไม่ได้ยังไงเนี่ยช่วงปลายฤดูกาลก็ต้องก็ต้องต่อเผื่อไว้ก่อน
อืม
อ่าแล้วก็เดี๋ยวซัมเมอร์เนี่ยจะยังไงก็ค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม นะคะ
เออนะครับก็
ทีนี้ก็
ต้องรอดูเพราะว่า
ต้องรอดู แต่
สามสิบสามแล้วอะ
จริงๆนะ ถ้าไม่ยอมลดนะ ก็ปล่อยแล้วไปหาตัวอื่นดีกว่าปะ ค่าเหนื่อยเท่านี้อาจจะได้อีกสองคนแบบ
ก็นั่นไง
เลยใช่ไหม
ก็ใช่แต่ว่าปัญหาคือมันยังไม่รู้ว่าจะได้ไหมไงใช่
เออ มันยังไม่รู้จะได้ไหมไงนะคะ
นะครับเพราะว่าแต่ละคนที่พอเป็นข่าวกับแมนยูปุ๊บอ่ะบาเลบ้าร้อยหนึ่งอ่า
อืม แพงๆทั้งนั้นเลย
อ่าใช่เมื่อวานเอเลียสเอเดอร์สันร้อยหนึ่งโอ้โหแต่ละคน
อืม นะ อ่ะ ทีนี้มาดูฝั่งอาร์เซนอล
จากสี่สิบห้าสิบกลายเป็นร้อยหนึ่งอ่ะ
เออ แพงแพง
เออ